มึงมิ่งมึงมิ่ง มิ่งอยู่กับใครเอ่ย เอ้ยเอ้ยไปไหนเนาะวันนี้ อ๋อนี่ไม่ใช่แม่ครับ เมียผมมีพี่ครับเมียผมมีพี่เปาเปาเมียผมมีพี่
โอ้ แม่
สวัสดีครับ นี่ก็ อยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับ โอ้ มึงมิ่งมึงมิ่ง มิ่งอยู่กับใครเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนาะวันนี้ อ๋อนี่ไม่ใช่แม่ครับ เมียผมมีพี่ครับเมียผมมีพี่เปาเปาเมียผมมีพี่
มิ่งสับสน สร้างหน่อยยังมีแม่สองคน
ตามแม่ จะไปไหนเนาะวันนี้เอาเอา
เอา
เอา
ใส่นมเม็ดบ่
ไปไปพุ่นไปพุ่น ไป ไปหาแม่มูนมเม็ดเบิดนมเม็ดเบิดลมแดงอยู่นี่ ดูตูดครับเอานั่งลงไปนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งไม่เจ็บนั่งลง นั่งลง เร็วๆนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง เอาสินั่งมั้งเนาะนี่
นั่งบ่นั่งนิ่งนั่งเก้าอี้เบิ้งนั่งเก้าอี้นั่งเจี๊ยบเบิ้งนั่งเป็นบ่
อยากนั่งเก้าอี้แล้ว
กินนมเม็ดแล้วเร็ว นั่งแล้วเร็วเร็วเร็ว
บ่ตัวหลาดอกหลาหูอยู่นมเบิด อันตูดแล้วโอ้สินั่งนี่น่ะ เอา
นั่งเก้าอี้บ่เอานั่งเก้าอี้ว่ะฉัน
โอ้ยมันสิแตก โอ้
ยังนั่งลงว่ะ เร็วนั่งนั่ง
ไปหาแม่มูมาหาแม่มูเร็วหาแม่มู
นั่งเก้าอี้ซ้อแล้ว
พุงใหญ่มากครับ
แม่มาหายังบ่เงียบไปเลย
คิดถึงแม่โมเมรูปๆค่ำๆอยู่บัดนี้เอา
แม่โมเม่เลยไปแม่โมเม่กลับบ้าน วิ่งกัน วิ่งย่างตามอีกว่าเด้อ
เรียนน้ำกุ่นอีกแล้วเรียนน้ำกุ่นแม่มูแล้ว
ย่างกลับบ้านเรียนมาหาจัน
จะเรียนโอ้ย
ไปเร็ว
ไปแล้ว ไปแล้วไปขอหนมกินแล้วคุณ เอ๊ มาพี่มาพี่ เออ อ้วน ขออู้ ขอเอา เออกินน้ำทุกอย่าง เอา
<laughs>
โอ้ เอา โอ้ยตกโอ้ยตก เจ็บโอ้ย บึงมิ่ง แม่โมเมจะพาไปเที่ยวเลียนกราบ
แม่โมแม่พาไปผมพาผมไปเที่ยวแน่แม่โมแม่
เบิ่ง แม่โมเมไปแล้วมิ่ง แม่โมกลับแล้วนั่นแม่โมเมกลับแล้ว เบิ่ง เดินมาสำรวจแล้วครับ ทำเชิงทำเชิง ทำเชิง ทำเชิงครับ เพื่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนแม่ก่อน ดูคุณแม่อ้าวกล้วยไป หนึ่งลูก สองลูกไป สามลูกพ่อกินหลายไม่สิอ้วน แม่เอามาอีกเนี่ยเอามาอีกเนี่ย พอแล้ว มันเบิดแล้ว <laughs> ขอกินกล้วยมิ่งมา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  ดูตูดมิ่งครับ เอา อะไร อะไร บ่ มิ่งมามิ่งมามิ่ง มิ่งเร็ว มิ่ง บ่ไปเลยวะ ดูมิ่งครับมาเล่นอยู่ ฝั่งนี้ ไม่ไปหาแม่โมเมเลยดู แม่โมเมรออยู่ฝั่งนู้นครับ มิ่งมามิ่ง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  มาเร็ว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 เนี่ย มิ่งมามิ่งมิ่งมามามิ่ง มิ่งมา มิ่งมิ่ง มิ่ง มาเร็ว เร็ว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  บ่มาเลย เป็นอย่างน้อบัดนี้คุณว่าไปเลย ผมบ่กล้าไปครับ ผมยัน ถึกจับครับผมยันแม่โมมี่บ่มาชงผม มาพี่มาพี่ เข้าเต้าแล้วครับเข้าเต้าแล้ว เข้าเต้าแล้ว กินนมแล้ว กินนมแล้วครับ มา น้ำบ่ มามิ่งเข้าเต้าแล้วครับ เติมนมกัน ไปข้ามหานมแม่โมมี่กับบ่เห็น มิ่ง
เขาเต่าแล้ว
<laughs>
แม่นมเขาเต่าแม่นมแม่โมเม่
กินนมครับ เบิ่ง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 กินนมแล้ว เขาเต้าครับดูคุณนะ ดูกินครับอ๋อคุณแม่ขามาบัง ดูท่ากินครับ ดูตาบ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 เลยเสียบครับ อร่อยมากครับ
บ่มากับแม่โมเม่เลยค่ะน้องมิ่งบ่มาเลยค่ะนี่ น้องค่ะน้องมิ่ง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มาเด้อมาเด้อน้องมิ่ง
เดี๋ยวคุณแม่ โอ้คุณแม่ไงเอ้า จุบ
เด้อกล้วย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 
มาจุบเดี๋ยวพ่อเป่า
นี่ครับกล้วยกล้วยกล้วยเด้อกล้วยเด้อกล้วยเด้อ
ง่วงงอนมาเนาะนี่โอ้มาแล้ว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  กินนมแล้วเต็มพลังแล้ว ทำเชื่องอยู่เมื่อกี้
ไม่ใส่
ทำเชื่องอยู่
หาเมโม
มาแล้ว
ดูตาตู้ตู้แล้วมันอยากนอนอยู่
อยากนอนมาเนี่ยอยากนอนมาเนี่ย
อยากนอนเป็นตู้ตู้
ข้ามหาแล้วข้ามหาเนาะยามไหนน้องสิออกมาเนาะมิงบอก น้องสิออกง่ายบ่เนาะนี่ผมถ่า
นอนนะคะมื้อนี้บ่นี่เลยบ่
น้องอยู่นี่น้องสิออกง่ายบ่เนาะ
ลงตรงนั้น
ตื่นแต่เช้ามาเล่นดึกครับ
แม่โมมี่ค่ะนี่อะไร ถึงพลัง
เดี๋ยว
โอเค
ไปแม่โมเมพาเดินกลับบ้านเลย
ไปบ่
รอมิ่งกลับบ้านเลย
ไปรอไปหนีมันยังขึ้น
รอไปทางเก่า
นี่ยังไป
ถ้าพี่สิเรียนลวงพุ่นอีก นี่ยายพอดหน้าบ้านนี่กลับเลย เอารอมิ่งรอมิ่ง เอาเยี่ยมดีหน่อยเอา
โม่เสียวน้ำมีกลับบ้านค่ะ
ไป
ถือเจ้าก็เว้านั่นแหละ
ฮะ
ถือเจ้าก็เว้านั่นแหละ
เอาเพียเรียนดิเนาะ
ก็นั่นแหละ
มาดูนะครับดูมิ่งดูมิ่งจะไปกับแม่โมเมไหม ห่วยว่าแม่นสิไปอีหลีบ่บัดนี้
ไปเอาน้องมิ่งกลับบ้าน
ไปให้น้องมิ่งกลับบ้าน1 วันครับ
เดี๋ยวพาไป
แม่โมเมเอามิ่งไปเลี้ยง1 วันนะคะ
แม่นคุณแม่บอก
โมมี่เสียวน้องมิ่งไปเลี้ยงหนึ่งวันค่ะไม่เก็บว่า
<laughs>
มิ่งหลงแม่อีกแล้ว
โอ้ยเบิ่ง สียางน้ำหนาหรือสียางน้ำหลังเนี่ยแต่เบิ่งเนี่ย ไปเที่ยวแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มิ่งเที่ยวแล้วมิ่ง
มามามาเร็วมาเร็ว
มาพี่มาพี่
ไปบ่คุณน่ะคุณน่ะเมโม่คุณเนี่ย
มาพี่มาพี่
<laughs> ย่างหนีเลยบัดนี้แม่ว่าแม่สิพาไปบ้านนี่เร็ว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  เร็ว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 
ผมย่านแม่เอื้อน
ไปเลยไปกับเมโมเม่เลยเร็วเร็ว
ย่านแม่เอิ้นเสียงดังแล้วผมสิตกใจบ่
เที่ยวบ้านเมโมเม่มึง
ผมอยู่ตกใจ ไปเที่ยวบ้านเลย
ผมอย่างไรเนาะสิว่าเนาะ
ไปแล้วอะไรเลย
มาเร็ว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 
ติดใจลูกสาวเพิ่นไปอะไรเลย
เดี๋ยวลูกสาว
เอา
จองไว้เด้อน้องมิ่งว่าผมจองเด้อว่าซั่น จอง น้ำในท้องของแม่โมเมนะคะนี่น้องมิ่งจองนี่แหละค่ะ
เหมือนแม่โมเมสิพาไปใส่เนาะ
นี่ยางน้ำหยาด้วยกันนี่ งวกใส่งวกขวาเพิ่นสงสัยอยู่ค่ะนี่
ไปน้ำบ่น้อย
สงสัยอยู่นะคะว่าจะไป
แม่เสียไปบ่น้อ
เออ
กับใครดีเนาะเนี่ย
งวกใส่งวกหัว
ขออนุญาตแม่ไปมิ่ง
เออ
<laughs>
ไปขอแม่กลับบ้านไปน่ะ
ไปไหน ไปแล้วค่ะนี่
อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
แป้งแง่งแป้งแง่งไปแล้ว
พุ่น พุ่น
เขาเป่าทะลัดทางนั่นเด้อ
ไปดีเลยนะ
ไปจริงๆด้วยลูกค่ะไปจริงๆกัน
<laughs> เบิ่งแม่เพิ่นด้านี่
ไปบ่ต้องไป
<laughs> ถ้าเบิ่งแม่แม่เอิ้นเด้อบัดนี้เด้อ
ไปบ่นี่อ้าวน้องมิ่ง
<laughs> อุ้ยสิไปอีหลีได้อล่ะนะ
ไปอีหลีอ้าวพายางไว้เบิ่ง
<laughs>
อ้าวเป็นจังไดน้อนี่น้อง
แม่อื่นบ่น้อย
อุ้ยไปอีหลี
ว่า
ไปอีหลี
ไปอะไรเลยบัดนี้
ไปอีหลีเลยไปหาแม่โมเม่ปะ
กินรถกินรถครับ เอ้ย
ไปจริงๆนะคะนี่
โอ
ไม่ได้หลง้เมเด้อมิ่งตั้งใจไปเพิ่นสิว่าติเนาะ อยากไปอยู่กับแม่โมเม่ว่าซั่น
เอา
ยายก็หันกันกลับพาน้องกลับมาพูดเลยพ่อยังพูด้
โอ
โอ้
ไปอะไรเลย
น้องห้อง
แม่แม่ แม่หางดี
แม่หางดีเอ้ยเอาน้องมิ่งไปเลย
แม่หางอยู่เนี่ยข้าง
<laughs> แม่หางดี
เด้อ
มิ่งสินี้เที่ยวกับแม่โมแม่แล้วแม่โมแม่สิพาไปเล่นบ้าน
พาน้องมิ่งไปเที่ยวก่อนนะ
เบิ่ง
ไปเห็นมิ่งกับพ่อหันไปแล้ว
แม่บ่มีผ้าตามครับ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเสีย
<laughs> ไปไป
จับก่อนเด้อ
ลมเดี๋ยวมือหลังข้าไปอีหลีเลยบัดนี้
ไปไปแล้วไปแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยแม่โมแม่สิพายางเล่นซื่อ
มา
แม่โมแม่พายางเล่นซื่อ
กำลังกายนะคะนี่ อุ้ยอุ้ย
โอ้
เย้ยางเป็นอันเนี้ยหลุดแล้วนะบลำบากใจแล้ว ไปเร็วไปเร็ว
ไปไม่สนใจไปเลย
ตามเมียโมมี่ไปทางใด
เพิ่นน่ะย่างเคียงปานแม่กับลูก
เที่ยวในบ้านน้องมิ่งนะคะนี่
จำยางหูข้อเลย จำยาง
เออเหมือนเอา เดินผูกคอกันเลยนะคะนี่
จำเมียนไปกับเมียนี่
มิ่งเดินเคียงข้างนี่โอ้
ยางน้ำหาเลยนี่
ย
เพราะว่ามีหางดีสีเพิ่นเด้ แม่โมมี่ใจดีค่ะนี่
โอ้
ที่เราทำกับ
ดีใจเลย
คนนะคะ ทาง
เดี๋ยวมันมีอยู่ใส่น้ำ
ไม่ยืนบังแม่โมแม่ไว้อยู่บัดนี้เอ้าแม่โมแม่สิย่าง
เองไง ถ้ามีโมมี่เดินออกกำลังกายค่ะ นี่น้อยไปเร็วไปเร็วไปหาแม่หางดีเร็ว
เอาไปน้ำเมียมั่ว
ก็ไปหาเป่าๆแล้วบัดนี้เอ้า
ค่ะคุณเพื่อนสวัสดีค่ะคุณป้า
เออแม่แล่นย่างมาหาแล้วแม่ย่างมาหาแล้ววิ่ง
ไปเพื่อนไปใส่จะไปค่ะนี่
เบิ่งอยู่ระหว่างกลางผมสิไปไสดีครับ <laughs> ผมสิไปไสดีครับเบิ่ง
ไปอีกแล้ว
อุ้ยไปหาแม่โมเม่
ไป
<laughs> เออ
ถ้าย่างไปหุ่นน้องย่างไปแล้วก็ย่างกลับบ้าน
หาแม่โมเม่เว้ย
ถ้าน้องมิ่งย่างเที่ยวนึง
ไปไงเลย คุณน่ะ คุณเปี้ยพวก เกี้ยขาเกี้ยแข้ง
พ่อไป
ไป
ไปทางนั้นไปเลย
ครับ
ไปทางนั้นวิ่งว่าไปครับ
เมโมเมโมมาพี่มาพี่
เฮ้เฮ้เฮ้
บ่มีบ่มีหมดแล้วกินแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
ถอยถอย
หยุดหยุดเลยหยุดเลย
ถอยโอ้ยเนาะ
นิ่งอาลาไปอยู่กับแม่โมมี่เลยบักลา ไปบ่ไปกันวนอยู่กัน
โอ้
วนหลังเลยน้องมิ่ง
ดูต่อ ดูมิ่ง ก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฮะ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับ ลากันแล้วครับสวัสดีครับ